สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน งานเข้าแล้วคราวเนี้ย น้องชายแฟนเขาเอาไอ้อันเนี้ยมาให้ปลูก เนี่ย แล้วเราก็ไม่รู้จักวิธีดูแลเขาด้วยสิ เพราะไม่เคยปลูก แล้วก็ไม่รู้จักด้วยว่าต้นอันเนี้ยมันคือต้นอะไร แล้วอันนี้มันคือพันธุ์อะไร เนี่ย เนี่ย รู้แต่ว่าเออมันเป็นบอลสี แต่ไม่รู้วิธีการดูแล แล้วก็อันเนี้ย เนี่ย ยังมีอยู่นู่นอีกนะ อยู่ที่ร่องผักอะ แล้วจะดูแลเขายังไง เนี่ย อันนี้คือพันธุ์อะไรเนี่ย เนี่ย เราไม่รู้จัก แล้วก็ไม่รู้วิธีการดูแลเขาด้วยเนี่ย เนี่ย นี่อีกเนี่ย แล้วก็นี่ต้นเล็กๆนี่อีกต้นนึง มันจะดูแลเขาแบบไหน ไม่เคยดูแลเขาด้วย เคยปลูกแต่ผัก ไอ้พวกนี้ก็ปลูกใส่กระถางแล้วก็คือแล้วกันไปเลย ก็คือ ไม่ได้ไปดูแลอะไรมากมาย คือดูเรื่องดินเรื่องอะไรแค่นั้นแหละ เรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำให้เขาเจริญเติบโตของเขาเองอะไรประมาณนั้นอะแต่ก็ไม่เคยดูแลแบบจริงจัง ไปเดี๋ยวไปดูตรงในร่องผัก เขาหาเอามาให้ปลูก แต่ไม่ได้ถามเราเลยว่าเราจะดูแลเขาได้ไหม เราดูแลเขาเป็นไหม เราไม่เคยเคยปลูกพวกนี้ด้วยน่ะ ถึงปลูกเราก็ไม่ได้ดูแลเขาแบบจริงจังเนาะ เราก็เลยไม่รู้จัก เดี๋ยวพาไปดู นี่ นี่อีกกระถางหนึ่ง อันนี้เท่าที่รู้จักน่าจะเป็นกุหลาบหิน กุหลาบหินเนาะ เนี่ยมันมีมีขึ้นตรงนี้อีกด้วยเนี่ย แล้วก็มีเอ่อคุณนายตื่นสายมาสองกิ่ง แล้วอันนี้ล่ะ มันคือต้นอะไร เนี่ย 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 ใครรู้จักช่วยแนะนำด้วยนะคะ เนี่ยต้นอันเนี้ยที่ที่ใต้ใบมันเป็นสีแบบเนี้ย สีม่วงๆเนี่ย มันคือต้นอะไร ชื่อของมันคืออะไร แค่นั้นแหละ แถมมีต้นมะนาวมาด้วยเนี่ย มีต้นมะนาวมาหนึ่งต้น เขาต้องดูแลแบบไหนทำยังไง เนี่ย คลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะแค่อยากรู้ <coughs> ใครที่รู้เรื่อง ต้นไม้พวกพันไม้พวกบอนสีพวกอะไรพวกเนี้ย แนะนำด้วยนะคะจะได้ดูแลถูก งั้นก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไท channel ด้วยนะ